สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกจุดสองเจ็ด จุด ลดลงไป หนึ่ง จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ล้านบาทเศษๆ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ธนาคาร ไอ ซี ที ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ การแพทย์ ปิโตรเคมี การเงิน แล้วก็กลุ่มขนส่ง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BCP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทางด้านนักวิเคราะห์นั้นมีการคาดการณ์แนวโน้มกำไรในปี สองห้าหกเจ็ด นี้คาดว่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็มีมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มกำไรในช่วง สาม ปีข้างหน้า ทางด้านของออนสิริน ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าเตรียมที่จะประชุมบอร์ดเพื่อที่จะอนุมัติเงินปันผลในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นอกจากนี้ยังตั้งเป้ารายได้ในปีนี้ว่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ขณะที่ยอดพรีเซลนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านบาท ส่วนทางด้านของ อาซีฟา ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการของปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมานั้น ปรากฏว่ากำไรเติบโตไปถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นอกจากนี้ทางด้านบริษัทนั้นก็ยังอนุมัติจ่ายเงินปันผลในอัตรา สิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น โดยจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ เดลต้า ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการของไตรมาส สี่ ปี หกหก นั้น ปรากฏว่ากำไรหลักนั้นลดลงไป สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ลดลงไป ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Year on Year ขณะที่แนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส หนึ่ง ปี หกเจ็ด นี้คาดว่าจะทรงตัว Q on Q ทางด้านของ ฮาน่า ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มกำไรปกติในไตรมาส สี่ ปี หกหก นั้นจะลดลงไป Q on Q แล้วก็น่าจะทรงตัว Year on Year ทางด้านของธานี ราคาหุ้นติดลบไป ห้ จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรสุทธิในไตรมาส สี่ ปี หกหก นั้นลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำไรที่ต่ำสุดรายไตรมาสตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด แล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ส่วนทางด้านของ เจ เค เอ็น ราคาหุ้นติดลบไป แปดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ โดยราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมานั้นเนื่องมาจากข่าวที่บริษัทแจ้งว่ามีการเลื่อนประชุมผู้ถือหุ้นกู้จากวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ออกไปไม่มีกำหนด ซึ่งเหตุผลนั้นระบุว่าอยู่ระหว่างเตรียมข้อมูล แล้วก็หารือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ